ก็มาเจมารดาเสด็จลงมามันจะเรียกการเดแม่กาแม่แม่ในนำมาคุณแม่กาแม่แม่ในนำมา ฮัมบัมบัมเลจบตาเก ฮัมบัมบัมเลจบตาเก โอมสักติโอมสักติโอมกะลิโย โอมสักติโอมสักติโอมสักติโย โอมสักติโอมสักติโอมสักติโย โอมสักติโอมสักติโอมสักติโอ สวัสดีธรณีคงคาเดวีนะโมนะมะโอมชาติสาติ สา ติ ข้าแต่พระมาตาพระเทวีพระมหาราณีปทุรคา ข้าแต่พระเมตตามหาอัมพิกาข้าแต่พระเมตจันดีศรีมัตรายธรณีเทวีรัศมีขยตี ทรงดีโปรดประทานพร ลักษมีคณะบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรและยังไงปาการ 30 พฤษภาคมนะครับที่พระตำหนักวังพระมั่น ทีมงานกลุ่มช้างเผือก และเจ้าค่ะ ศรีคเนศแห่งทีมงานเทวาภูมินทร์ น้อมบัญเชิญพระบิดาเสด็จลงมา ร่ายรำวันนี้ จุดธูป39 ดอกอธิษฐานบอกพิฆเนศ ศักดิ์สิทธิ์เอาธูปปักเอาทองปิดพระคเนศศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยลูกยา ขอบพระคุณพ่อฟ้าแดงเที่ยวเพชรนะก็ติดพานครูมา200 ล้าน2 เที่ยวแล้ว จุดธูป 1,800 ดอกอธิษฐานบอกพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ ธูปปักเอาทองปิดพระบิดาศักดิ์สิทธิ์จงช่วยโลกยาตั้ง 1,800 ดอกนี่สถานสะเทือนสวรรค์และต้องเป็นปากีซ่าเท่านั้นนะ โอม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 ก็จะนำ บูชาเชิญมาขอ รับพร ยังไงฝากไปด้วยนะแฟนเพจโจ๊กเบลอาร์ตนะ ก็เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะช่วงนี้เจ้าของตำนานรักสถานโลกาโจ๊กเบลอาร์ตจะแจกเงิน 10,000 บาทนะผู้ที่ร่วม ยอดที่วานเหมือนสวรรค์บันดาลมา เหล่าเทวดา มา คู่ใจหลักเกณฑ์และไม่เป็นสักขีได้บารมีหมายมัน อยู่ใกล้ชิดและใช้ชีวิตคู่กันเป็นพี่เป็นน้องสายสัมพันธ์และมันแสงตะวันคู่ท้องนภาพี่และน้องสายสัมพันธ์และมันแสงตะวันคู่ท้องนภาและกราบขอบพระคุณนะพ่อยักษ์เล็กหยกขาวพร้อมทั้งลูกสาวที่เดินทางมาจากเยอรมันนะก็ได้ติดตามบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็พ่อปู่พุทธทรงราชาพญาเขี้ยวเพชรแห่งตะพานหินนะก็ได้ติดตามบูชาครูบาอาจารย์แล้วก็บอกก็ นครสวรรค์ เชิญบิดา ลงกายกายี ให้พ่อ องค์ดี ประทาน พระพร โอมศรีวิชัยยาโอมเอกทันตาคชานันโอมเสดีเอาเสดี ฤาษีคเนศวรราชาพระคณปฏิเทวาปรา หานพร หนึ่งสายยานฤาษีคเนศวรแห่งตำนานพ่อพระไมยราพพัทยา
ระพัก เจ้ายักษ์สาเชิญเท้า อสุรพัก เจ้ายักษ์สาท้าวเวสสุวรรณองค์ราชา ดังกายีท้าวเวสสุวรรณองค์ราชา ดังกายี โลกวิรุณปาก พยักษาวิรุณโห วิรุณปาก พยักษาท้าวนากุเวนราชา เป็นบารมีท้าวนากุเวนองค์ราชา นางพิธี องค์พระพิราทัง จงมาองค์พระพิ ราทัง จงมาลงไม่วอนครูบา ดังกายีลงไว้มอนครูบา ดังกา ยี ท่านท้าวพระยายมครบใหญ่แห่งพิษณุโลก ก็บอกปู่วาสุเทพนะพระแผนอยากถอน องค์พระยายมราช เปลืองปาสักดาองค์พระยา ยมราช เรื่องฤทธิเดชา องค์พระพุทธเทวราชมา ยาชาใหญ่พระพุทธเทวราชมา ยาชา ใหญ่ เดินมา นาพิธีไม้มอนชื่นมา ดังพิธี ขอพุทธญาบารมีอสุรวงศ์พงอสุรเจ้า ขอพุทธญาบารมีแห่งพระท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ ขอพุทธญาบารมีท้าวนาคกุเวนแม่อากาศตะไลชยตรีแม่สมณคาเทวีองค์พระไพราวัตอวตารท่านท้าวปริยายมราชเชิญเชิญเชิญ พ่อครูใหญ่สมบัติสอนนารายณ์บรรเลงเพลงเสมอมา ชัยศรีเจ้าพ่อหอก ที่ เชิญ เชิญ
สังฆา แก้วเอ้ยปิโย วนาคา เอ สังฆาแก้วเอ้ยปิโย มนาคา สุมัลนา มายังกา เยวะ ยะขัต สมา เน ขอบคุณเมฆภูมิรินินทานะครับผมมาพัดพยาเลขวันเมนะครับ เพิ่มเสียงซองสักนิดหนึ่ง ถวายพระยานาคราช พ่อโพศรีสตนาคานาคราชศรีสุโธ ถวายพ่อปู่พุทธลินราชา พุทธชงราชา ราพุเช พ่อเอ๋ยโยนกนคร นา วายน้องเนียโอ้พุทธชง โอ้ จริต เจ้าราชา โอ้อานา ตานา ลูกน้องบันทาเอ๋ยประนมไว้ เปรียบดังประดาม กดสมชื่นบ นาคาแห่งเจ้า บาดาล เปิดทั้ง14หัวเมืองบาดาล บริการกล้องในพิธีการบูชา ต่อพ่อปู่ศรีสตนาคาอนันตนาคานาคราช และก็30นะครับพฤษภาฝากไว้สักหนึ่งงานก็อีกาแห่งวังตาบ้าน เชิญทุกท่านนะครับ โลกดังถ วาย เทศไทยนาคา ลูกลำถวาย เทศไทยนาคาทุกพระองค์ทรงศักดา เดี๋ยวข้าพระที่หา เชิญ ลูกลำถวาย ข้าไทยนาคา ลูกลำถวาย ข้าไทยนาคาพุทธริราชา สถิตลงมา เชิญ เหมาสองต่อ ไหว้วันทีวาริติสายันพญานาคราช
ไปบอกยังเปียกมาเมืองเคยเจอทะเลเรเร บอกเมืองเคยเจอชาวทะเลเร ใครบอกยังปี ที่เพลงฮอตแรง เย่ เมียนโปรงชอบเมียนมาทุกคน เมียนโปรง มาทุกคนมาสังนาตามถึงกับมาตามเธอ มาเดินตามมา มันมาเดินใน นาตามมาถึงเครื่องมาเดินในชอบเมียนมาตามไง เย่
เจดีย์ถวายนาคราช
โอ้นานา นายเลยนายวานายนาย นายวานายนาย ก็จะบอกรำเพลินเนียงลังเรื่อมก็จะบอก รำเพลินเนียง เรื่องเด
สายญาณบารมีแห่งพระยานาคราชสมบัติสอนนารายณ์รัวหนึ่งลาถวายเป็นบารมี สิงโหราชะ ริยา พลังดมบุญส่งมาเสริม
สิงปักเต้าราชาศาสตร์ไทยชื่อ อุยท่อผ่อสักซาเสียตี้กงเง็กเสียนฮ่องเต้ ซาเสียตีกงแห่งกำแพงเพชร เสียอึ่งเสียองค์ในนามเจ้าพ่อหลักเมืองพิษณุโลก กี่ยงเชี่ยเหล่าเอี้ยแม่แม่ปอฮละเพลงอางเพลงอางนั่งกะไลเชียงห่อ ให้บวงเซอยูอีหุกกวงโพเจีย ขอบุญญาบารมีเทพพระเจ้าเหล่าเสียนตักโมเจ้าเซอหลีก้วยเสียงเซอป้อยเสียนเจ้าเซอ เทวอาจารย์เทพพระเจ้าอรหันต์จี้กง เทพพระเจ้าเล่าปีเทพพระเจ้าเตียวหุย เจ้าพ่อปราสาททอง เชิดสิงโต เชลิงเอียตัวเราเอียโกงชายสิงเอียโกง กี่ยงเชื่อเราเอียอังเปาตัวต่อกายแม่แม่ รู้ว่า ให้เราเอียพอห่อเพลงอางเพลงอางให้พ่ออามอง สิงลี่ห่อเฮงเฮงตัวทางตัวทางเชื่อ นอบน้อมถวาย เด่พ่อขุนหลวงศรัทธาแม่ศรีมาลาแม่พญาแขนโอก พ่อตาหลวงพานบุญตาหลวงคงทอง เหล่าเทพมโนราครูมโนรา พ่อพญาหงเงินแม่พญาหงทอง จะได้นำทรัพย์สินเงินตาแก้วเวรเงินทอง มาให้องค์ประธานท่านเจ้าภาพศิษยาสารดุสิต ปีนี้จัดงานไหว้ครูก็ให้บังเกิดความร่ำรวย ด้วยพรแห่งเจ้าเวหาพ่อพระยาครุฑใหญ่ นี่คือการต้อนรับ แห่งพ่อพระยาครุฑ แม่กินรีแห่งแม่อัมพิกาชนบุรีแม่ชา ขอบุญญาบารมี พระยาพุทธปักษาพระยาหงเงินพระยาหงทองเพชรพญาธรพญากนเว ตะลวงม่วงทองตะลวงคงทองตะลวงผ้าบนแม่สร้อยมาลีแม่เสมาลาแม่แพรวโมพืชแม่นวลทองสำลีเสด็จอภิบาลประทานพรให้พ่ออมร